ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับกรีนโฮการเกษตรนะครับวันนี้เราจะพามาดู การดูแลต้นเสาวรส เสียบยอดนะครับ ก็ หลายท่านนะครับซื้อต้นพันธุ์เสาวรสไปนะครับแล้วเจอปัญหาว่า ซื้อสีแดงไปทำไมลูกออกมาเป็นสีเหลืองนะครับก็ อย่างที่ร้านนะครับต้นพันธุ์จะเป็นต้นเสียบยอดนะครับโดยที่ตอของเขานะครับ ตัวนี้ตอใช่ไหมตอเขาจะเป็นพันธุ์สีเหลืองนะครับ ก็คืออย่างเงี้ย ไอ้กิ่งที่มันแตกออกมาจากตอเนี่ยนะครับเราต้อง ทำการเด็ดออกนะครับ เราไม่ควรเลี้ยงเขาไว้นะครับเพราะเขาโตเร็วนะครับ แล้วต้นหลักเราเนี่ยมันจะหยุดโตนะครับถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยเราเจอก็คือ เอ่อ ตัดทิ้งเลยนะครับ นี่เห็นไหม ปึ๊บนะครับ ตัดทิ้งเลย แล้วก็เลี้ยง ต้นข้างบนขึ้นไปนะครับ เห็นไหมจะเป็นรอยเสียบนะครับ รอยที่เราเสียบนี่ลำต้นของต้นต้นตอนะครับจะเป็นพันธุ์สีเหลืองนะครับข้างบนตัวนี้เป็น ยอดพันธุ์ดีนะครับหรือพันธุ์ชิงชินนะครับอันนี้เป็นตัวชิงชินนะครับ อันนี้ก็อายุต้นประมาณ หนึ่งปีนะครับปลูกในเข่งนะครับตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ